บรรยากาศด้านบน วิหารพระเทพวิทยาคม วัดหลวงพ่อคูณ ช้าง ช้าง สวยครับ ลมเย็นมาก บรรยากาศสวย เราก็มาไหว้พระหลวงพ่อคูณ ที่เราพาสายบุญมาเที่ยวนะครับ โดยรอบ มาถวายธูป ดอกไม้นะครับ ไม่มีธูปเทียน ดอกไม้ ดอกไม้กระถาง บรรยากาศโดยรอบ สระเต็มวัดเลย ด้านล่าง ชิลเลย ลมเย็น โอเค เราจะไปถ่ายด้านล่างให้ดูอีกเด้อครับ วัดหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ วัดหลวงพ่อคูณครับ วัดหลวงพ่อคูณ ด่านขุนทด ใครมีโอกาสก็มาสักการะบูชาวัดหลวงพ่อคูณ มาทำบุญวัดหลวงพ่อคูณ คูณปริสุทโธ สวยครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็น 17 โมงกว่าๆ ครับ มารีวิวให้ดู เย็น ลมเย็น สวยครับ สระเต็มเลย สระร่มรื่น ธรรมชาติ ร่มเย็น ที่จอดรถกว้างขวาง เยอะแยะเลย ที่จอดรถ เราขึ้นมาบนสุด ตอนนี้เราก็กำลังจะลงไป นี่ก็มีรูปหลวงพ่อตลอด มีราวบันไดจับ สแตนเลสอย่างดี มีพรมให้เดิน ลมเย็นครับ ลมเย็น เย็นมาก อันนี้ก็ชั้นล่าง ถัดจากชั้นบนดาดฟ้า ลมเย็น ลมเย็น ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เริ่มเย็นละ เจ้าหน้าที่เขากลับไปกันหมดละ อันนี้ก็ทัวร์สายบุญ ทัวร์สายบุญอยู่กับจังหวัดโคราช นี่ก็กำลังจะลงอีกชั้นหนึ่ง กำลังจะลงมีหลวงพ่อตลอด ทัวร์สายบุญจากที่เราเคยเดินทางทำบุญตลอด ตอนนี้ก็มาในอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ทางลงก็มีราวบันไดจับตลอด สแตนเลสอย่างดี ร่มรื่น รีวิวให้ดูหน่อยเป็นไง ไม่ได้ยินเลย ร่มเย็นกระเบื้องอย่างดีเลย เนี่ยมีห้องนั่งสมาธิของหลวงพ่ออย่างดีเลย โอ้เย็น โอ้สงบร่มเย็น มีที่นั่งสมาธิ สวย ห้องนั่งสมาธิ ร่มเย็นมากครับ
นั่งข้างบนเบาะเลยเหรอ
ใช่ เขานั่งบนเบาะจ้ะ ของหลวงพ่อ ใครจะนั่งสมาธิก็มีเบาะให้นั่ง นั่งทำสมาธิ ร่มเย็น อากาศเย็นเลยครับ เย็นมาก เย็นเจี๊ยบเลย มีรูปหลวงพ่อให้ดูตลอด สาธุ อันนี้ก็ทางลง ทางลงสวยครับ อากาศลมเย็นเย็นสบายเลย เย็นสบาย สวย จิตรกรรมฝาผนัง สวย จิตรกรรมฝาผนัง มีราวสแตนเลสจับตลอด มีไฟเปิดตลอด สวยครับ สวย ร่มเย็น ร่มเย็น สวย ก็จะมีจุดทำบุญตลอด จุดทำบุญแบบดิจิตอลทุกวันเลย สวย อันนี้ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนัง สวยวิจิตรงดงาม นางฟ้าเทวดา ตลอดทางเลย จิตรกรรมฝาผนัง สวย ระหว่างทางก็จะมีทางออก มีไฟทางฉุกเฉิน ไฟ exit ก็ออกเพื่อมีฉุกเฉิน สวยครับ จุดรับบริจาค จุดทำบุญ สวย จิตรกรรมฝาผนัง สวย สวย ครับ อันนี้ก็เป็นด้านล่าง
ต้นโพยังสวย
ด้านล่าง
ต้นโพสวยมาก
ต้นโพจุดทำบุญจุดกิ่งเหรียญครับ ระหว่างทาง มีพระศิวลี พระธุดงค์ จิตรกรรมฝาผนัง สวย กล้องอาจจะสั่นด้วยครับไม่ได้ใช้ อุปกรณ์ใดๆเลยมือเปล่าๆเลย ครับ ด้านล่าง หลวงพ่อคูณ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็จะมีเปิดไฟตลอด สวยครับ สงบร่มเย็นมากๆ บรรยากาศดีมากใครอยากมาก็ ช่วงเย็นๆยิ่งดี เย็นๆค่ำๆข้างหน้าเขามีตลาด มีของขายเพียบเลยครับ อ่ะเดินเตรียมตัวกลับกันต่อทางลง นี่ก็จะเป็นภาพปริศนาธรรม ปริศนาธรรม ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไร เทวดานางฟ้า จิตรกรรมฝาผนัง ระหว่างทางก็จะมี กุศโลบายต่างๆประตูพระธรรมนี่กับประตูพระธรรม ประตูพระธรรมมีอะไร เปิดปึ๊บโอ้เปิดออกมาก็จะมี จุดทำบุญ นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาจุดแลกบัตรเติมเงิน จุดทำบุญ30 บาทปึ๊บ ประตูพระธรรมจิตรกรรมฝาผนัง ไล่ลงไปเรื่อยๆมีไฟวิบวับวิบวับอันนี้ลงไปด้านล่าง ลง ไปถ้ำบาดาล ข้างล่าง
ธรรมดา
ไฟวิบวับวิบวับเลย ไป
เอ้าหนูดา รับยาเหรอ ไอ้ตายแล้ว หนูคลอดเหรอมันน่ากินเหรอ
จ้ะ จ้ะ
ดูสิ
ไฟวิบวับวิบวับเลยไปลงไปถ้ำบาดาลข้างล่างโอ้โหสวยมากเลยครับ โอ้โห วิบวับวิบวับเลย เดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง โอ้อยู่โคราชแล้วก็เพิ่งมา
ทำไมสวย
ตั้งนานแล้วครับเพิ่งเซต สวย
อุ้ย จ้า ย่าไม่เคยเห็นนึกว่าแต่มันเป็นน้ำ
สวยไป สวยมากครับ โอ้โห สวย สวยวิบวับวิบวับเลย ลงมาเราก็จะเจอลายสีที่เป็นองค์พญานาค พญานาคครับ สวยครับ สวย แล้วก็จะมี โอ้ก็จะมีน้ำมีเครื่องดื่มด้วยข้างล่าง
อ๋อ
สวยครับ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยครับ ละลานตาเลย สวยมากละลานตาเลยครับ โอเคเราดูแค่ ชุดที่หนึ่งก่อนเดี๋ยว จะถ่ายดูอีกทีนึงเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมตอนออกไปข้างนอกอีกทีเนาะ โอเคครับ